ครับคือจริงๆแล้วแบบเราแบบไปจองแบบชุดที่อื่นไว้แล้วแต่แบบยังรู้สึกไม่แบบไม่ถูกใจเท่าไรอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบลองมาลองที่นี่ดูแล้วก็แบบชุดแรกก็แบบได้เลยแบบชุดถูกใจตั้งแต่ชุดแรกเลยอะไรเงี้ยแบบดีมากๆ
ใช่ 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 ค่ะ ตอน finale นะคะเหมือนแบบเป็นชุดการแสดงโชว์ปิดเป็นโชว์สุดท้ายโชว์ที่จะทำให้ทุกๆคนเกิดความประทับใจแล้วก็เป็นที่จดจำของโชว์นั้นทั้งหมดอะค่ะเหมือนแบบเหมือนที่ร้านเนี้ยค่ะจะแบบ เป็นชุดเป็นชุดถ้าคุณได้รับชุดจาก Finale อะคุณจะแบบ สามารถแบบใส่ได้อย่างประทับใจแล้วก็มั่นใจทั้งตัวคุณแล้วก็ตัวแขกที่มาร่วมในงานด้วยค่ะ
แล้วพอได้แบบได้เข้ามาเห็นชุดในร้านแล้วก็พอได้ลองอะไรเงี้ยครับด้วยบริการด้วยแบบชุดของร้านก็รู้สึกว่า ชื่อของร้านแล้วก็แบบรูปแบบของร้านก็คือ relate ไปในทางเดียวกันว่าแบบเป็น Finale จริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่ออายนะคะวันนี้มาดูชุดเจ้าสาวที่ฟินาเล่ค่ะมาจากปากช่องค่ะแล้วก็เจ้าบ่าวชื่อว่า
ชื่อโฟล์คครับผม
ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะเราสองคนทำลานกางเต็นท์อยู่ที่ปากช่องค่ะก็เลยอยากจะมาดูชุดที่แบบมินิมอลเหมาะกับสถานที่จัดงานแต่งงานในสวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ที่มาเลือกที่ฟินาเล่นะคะก็เพราะว่ารู้สึกว่าฟินาเล่แบบมีชุดเจ้าสาวเยอะมากๆมากๆมากๆแล้วก็แบบมีหลากหลายสไตล์ให้ได้เลือกเลยอย่างเงี้ยค่ะที่เข้ามาถึงที่โชว์รูมอะค่ะก็คือแบบชุดที่อยู่ในหุ่นอะค่ะก็แบบรู้สึกสวยมากแล้วก็แบบ เยอะเยอะจนรู้สึกว่าแบบอยากจะลองทุกชุดเลยแล้วทีนี้พอได้ลองชุดที่แบบ ที่ตัวเองลองอะค่ะก็คือพี่ที่เลือกชุดให้ก็คือเหมือน รู้สไตล์เราตั้งแต่แบบว่าเดินเข้ามาเจอหน้ากันแล้วเหมือนแบบคลิกเลยว่าแบบเราชอบแบบไหนเพราะว่าพอเราใส่ชุดแรกเรารู้สึกว่าแบบเป็นตัวเองมากๆรู้สึกมั่นใจกับชุดนี้มากๆเลยอะค่ะ
ครับแล้วแบบเวลาแบบอยู่ในร้านอะแบบ staff ก็แบบให้ความร่วมมือแล้วก็ให้คำแนะนำดีมากแล้วก็แบบรู้สึกเป็นกันเองมากเลยครับแบบบริการดีเยี่ยมครับ
ถ้าเกิดว่าแบบอยากจะแนะนำทุกๆคนค่ะที่แบบว่าเตรียมตัวที่จะเป็นเจ้าสาวแล้วยังไม่รู้ว่าแบบเราจะลองชุดแบบไหนดีเพราะว่าเราก็เป็นหนึ่งในนั้นที่แบบเราดู reference เยอะมากแล้วเราก็แบบมีแบบ save ไว้ว่าเราชอบแบบนี้แบบนี้แต่ว่าพอได้ไปลองจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ใช่ตัวเราก็แนะนำว่าให้มาที่ Finale Studio นะคะเพราะว่าที่นี่เหมาะกับเจ้าสาวทุกๆคนทุกๆสไตล์จริงๆแบบ เราสามารถเป็นเจ้าสาวในแบบที่เราเป็นตัวเราแล้วเราก็มั่นใจแล้วก็สวยที่สุดในวันพิเศษแล้วก็วันสำคัญของเราจริงๆค่ะ แล้วก็เรื่องของราคาก็แบบมีความหลากหลายแล้วก็สมเหตุสมผลมากๆเลยคือแบบถ้าเราแบบได้ชุดขนาดเนี้ยเป็นตัวเราขนาดนี้สวยขนาดนี้แบบในราคาที่เราโอเคค่ะ
ก็
แล้วก็อยากขอบคุณพี่เกกับพี่ปามากๆแล้วก็ทีมงานทุกๆคนเลยที่น่ารักแล้วก็ใจดีกับพวกเราทั้งสองคนขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
แต่ว่าครั้งนี้เกิดมาครั้งนี้ความรักเธอนั้น
วันที่ 28 พฤศจิกายนนะครับตั้งแต่ 10 โมงตรงนะครับลูก
ที่ให้มา
แล้วก็เรามีไลน์กันแล้ว สามารถคุยผ่านพี่กับคุณแพรได้นะครับสองคน
มันดีมากมา ยก็เธอ
นะครับผมแล้วก็
นั่นคือคนที่ใช่
ตรงนี้ก็คือจะเป็นเข็มขัดคาดให้นะครับ
และพอดี
จะให้ถอดได้
จากนี
อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับ
้ชีวิตฉันเปลี่ยนให้เธอ
คุณอายวันที่มารับชุดนะลูกจะมีเงินประกันชุดนะครับ พอคุณอายประกันปุ๊บนะครับ รับชุดเราไป
รักของเราจะบิน
พอคืนมาพี่ปาจะนับจากวันที่คืนชุดนะครับสมมติว่าคืนวันที่ 5 สมมตินะครับ
รักของเราจะอิน รักของเราจะ finale สุดๆไป
เราจะนับไป 7-10 วันเพื่อเคลียร์ชุด แล้วหลังจากนั้นก็โอนเงินคืนนะครับ
จะเทไปสุด
ต้องเป็นเงินที่โอนมาชื่อพี่ปาเท่านั้นนะครับ
ตัวสุดใจ
สมมติว่าคุณไม่ใช้ชื่อคุณ พี่ก็จะโอนกลับไปอย่าง
รักของเราจะบิน
นะครับเท่านั้นนะครับ
รักของเราจะอิน
นอกนั้นก็เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ แล้วก็วันที่ 28 รอปุ๊บออกไปทานข้าวกัน
รักของเราจะฟินา เล่สดใส
แล้วกลับมาไปดูหนังอะไรก่อนก็ได้จะได้เสร็จเร็ว
และฉันจะกอดเธอ
ได้ขอบคุณมากครับ
เอาไว้ ด้วยความรักภักดี ด้วยใจ